ดูดิ แต่ละคนดูดิ จัดมา เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหเกือบตก อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึง เรียบร้อยไป เอ้ยเอ้ย เอาอีกเหรอ อุ้ยอุ้ยโอ้โหโคตรแรง สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูเรเว่นใช้ ARM LM กัน โอ้โห จะพลาดได้ยังไง ลูกรัก tier 3 ของเรา ว้าเน่เน่แหมแล้วได้ปืนมาใหม่ด้วยนะสำหรับ ARM M และ ARM L นะผมอยู่ที่เลเวล 12 Mark 2 ทั้งชุดเลย damage ของตัว M เนี่ยจะอยู่ที่ 13,685 นะครับสำหรับตัว L จะอยู่ที่ 9,050 ครับผม เป็นตัว Prime เนี่ยตัว Limited ครับสำหรับ Raven จะอยู่ที่เลเวล 1 Mark 3 สเปคก็ตามนี้เลย และน้องนักบินเนซัลริกคนนี้ก็จะทำให้เจ้าเรเว่นเวลากระโดดเนี่ยจะหายตัวได้ 5 วินาทีครับ แต่ว่าจะเลือดลดลงไป 15%แลกเลือด 15%กับการหายตัวก็ถือว่าคุ้มนะ และที่เด็ดสุดก็คือเวลาเจ้าเรเว่นกระโดดครับผม ลงพื้นมาก็จะได้โล่แล้วก็ได้เลือดทิปขึ้นมาอีก 80%ด้วย จากโดนโอโปตัวนี้ครับผมสำหรับความเชี่ยวชาญของเรเว่นก็จะใช้เป็น damage dealer ครับ ไปครับเพื่อนๆ พาเจ้าเรเว่นใช้ Prime ARM LM เนี่ยลงสนามกันดีกว่า จะเป็นยังไงบ้างวะ ไปกันเลย ว้าว ถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไป ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย แหมชอบจังนะโจ๊กนะ เออโอ้โหฝั่งนี้หายตัวพึบเลยว่ะเศษไปหนึ่งครับผม เฮ้ยตัวอะไรเนี่ย โดดครับ อุ้ยจูอุ้ยจูอุ้ยจูแหม <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเข้าเนื้อบึ๊บบึ๊บเลย เฮ้ยนี่คนหนึ่งครับ โดดครับ เฮ้ยสะบัด จัดไปดิ ดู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 โอ้ยโอ้ยหายตัวก่อน หายตัวก่อนดีนะมิโลเกกรูเฮ้ย นี่ครับเต็มเลย นี่ไง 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 เรียบร้อยไป โอ้โห เคลียร์ศูนย์ครับผม โอเค เพื่อนเราไปเอาเสานู้น perfect ว่ะไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวสูงอ่ะ เออ โดดครับ เฮ้ย โจ๊กมา โอ้ย โอ้ย นั่นไง นั่นไง แหม ดูดิ ดูโจ๊กมันดิ เล่นเฟสชิปอย่างเงี้ย ไม่แฟร์เลย เสร็จดีครับร่วง กิ้วกิ้ว โดดไป เฮ้ย อะไรอีกเนี่ย อะไรอีกเนี่ย เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะ โอเค เคลียร์กระสุนก่อนครับ โจ๊กอีก หุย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 อะไรวะเนี่ย ตัวอะไรวะเนี่ย โอเค โดดครับ เขาเป็นเปอร์เซ็นต์แบบบึ้บบึ้บอะดูจัดการไลโอดีมาก แต่ยิงไม่โดนเลย <laughs> อุ้ยอุ้ยข้างใต้สะพานด้วยครับ โอ้ my god โอ้ my god โดดครับ แหมแต่ละคนนะ หายตัวกันหมดเลยนะ เฮ้ยโดนล็อกว่ะ เร็ว โอ้ยล็อกนานจริงๆเลย ไหนซ่าทำอะไรฮะ อุ้ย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  ว้าวว้าวว้าวโอเค เราหนีมาก่อนครับ โอ้โห นั่นไงนั่นไงนั่นไง หายตัวครับเฟสชิป โอ้โห ไหนอีกไหนอีกไหนอีก โว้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  เกินระยะว่ะนี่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 คอนดอร์เหรอ เฮ้ยโดนกดดันมากๆอ่ะ อยู่แต่บ้านหมดเลย โดดครับ เสร็จป่ะ เรียบร้อยไป ว้าวเฮ้ยโจ๊กยังอยู่ <laughs> เฮ้ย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 คอนดอร์ครับ เอาดิมา จัดมาดีจัดมาดีเฮ้ยอีเทอร์ครับ จะโจ๊กอยู่ไหมโจ๊กไม่อยู่แล้วโอเคเฮ้ยอีเทอร์ดีกว่าอีเทอร์ดีกว่ามายานแม่ซ้ำครับ โดดครับเรียบร้อยวู้ แรปเตอร์ครับแรปเตอร์ครับ โดนป่ะเอ้ยเอ้ย เอาอีกเหรออุ้ยอุ้ย โคตรแรง นั่นไงนั่นไง โอ้ขยี้ซ้ำอีกนะขยี้เราอีกนะเฮ้ย600 เมตรนี่หว่าโดยทีนึงครับ ไหนอ่ะไหนอ่ะ เฮ้ยเมาเลอร์ครับดูเมาเลอร์เมาเลอร์ กินเป็นเปอร์เซ็นต์จ้าแต่ว่าเรามาแล้วมันมาใกล้เกินไปแล้วไม่รอดไม่รอดครับผม โอ้ยรอดรอดแล้ว <laughs> เฮ้ยแต่เสาไม่พอว่ะ ไอตัวนี้ครับโดดครับ ว้าว โดดก่อนโดดก่อน เฮ้ยตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าโจ๊กโจ๊กโจ๊กไอเนี่ยโจ๊ก โอ้โห เสร็จว่าโอ้โหไม่เสร็จว่า โอ้โดดก่อนครับ อือหือ นั่นไงนั่นไงเอาไปโอ้โห <laughs> เฮ้ยนี่ perfect shot เลยครับ เฮ้ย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 เยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว เมาเลอร์ดิแหมชูไม้ชูมือ เอาตัวนู้นแล้วกันครับ โอ้ my god โอ้ my god ไปแล้วเพนก่อนแล้วโอ้โหประชิดเชียร์ <laughs> นั่นไงนั่นไงนั่นไงโดดครับ ได้ป่าวะได้ป่าวะ อย่าบอกมาอีกคนหนึ่ง โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยติด โดดครับ นั่นไงนั่นไงนั่นไงลงมาข้างล่างก่อนครับโอ้โหเสร็จเลย เยอะเกิน เรเว่นครับผมปา เอามาสาวนู้นก็ได้วะ เค เนี่ยไม่ดู <laughs> ตกใจแหมนึกว่าจะมีใครมาแบบยิงเราปุ้งปังปุ้งปังเฮ้ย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  โอ้โหแต่ละคนนะตึงๆนั่นเลยว่า จะมีใครเข้าเสากลางป่ะ มีใครเข้าเสากลางป่ะ เพื่อนเราไปไม่ถึงสักคนเลยอ่ะโอเคเราค่อยๆย่องไปครับ เกินระยะปืนเราหมดเลยนี่400 เมตรครับ เฮ้ยมีตาทิพย์ด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยมีเฉินลงเฉินโลด้วยว่ะเฮ้ยอันเนี้ยน่ากลัวมาก สำหรับเฉินโลนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงโดดครับ ไม่รอดแล้วล่ะจ้าเรียบร้อยยานแม่ซ้ำครับตรงนี้ ปุ้งเรียบร้อยคนหนึ่งโอ้ยยานแม่บีโฮเดอร์มันก็แรงเงี้ยเนอะ ไปลองดูครับ หาคนที่อยู่ในระยะเราดีโอ้โหแล้วดู <laughs> ดิวเลอร์หมดเลยเหรอ โอ้โหขยี้ซ้ำครับ เฮ้ยไม่มีเลยว่ะ โอ้ยตายตายดูดิแต่ละคนดูดิ จัดมาเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหเกือบตก อีกคนนึงอีกคนนึงอีกคนนึงเรียบร้อยไป ว้าวยันแม่ลงไปครับตัวอะไรไม่รู้แหละปุ้ง30% มา เฮ้ยอย่าแหลกสิลูก แหมมันกระตุกจึ๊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 กเลยนะ ได้เสาได้เสาได้เสาครับ ขยี้ซ้ำขยี้ซ้ำ อุ้ย ฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่เล็ง <laughs> จ้องมันจ้องว่ะ โอเคครับผม พี่โจ๊กเหรอ เสร็จป่ะแหมไม่เสร็จด้วยเฮ้ยมันหายตัวได้เว้ย ไอ้นี่นี่นี่โดดครับสกายรอสครับ โอ้โห โอเคเนี่ยเราเล่นแบบรอ skill อะแล้วจริงๆอะเลเว่นอาจจะเข้าไปปะทะตรงๆไม่ได้แต่สามารถเอาตัวรอดได้ดีนะ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ตัวนี้ โอ้โห เอาไปก่อนเลยครับเสร็จป่ะ เอาไป assist ก็ยังดีวะเฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยโจะโจะโจะโจ๊กโจ๊กอย่าเพิ่งโอ้ยแหม มาเป็นทีมเลยนะ <laughs> เฮ้ยติดสวยแล้ว โดดก่อนครับ นั่นไงนั่นไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นเฟสชิปก่อนเลยจ้าโดดก่อนครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ยโจ๊ก เรียบร้อยไปแยกแตก <laughs> โดดหนีก่อนลูก คือหนีกันอย่างนี้แหละ เราจะไม่พยายามยื้อ หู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  โหตาทงตาทิพย์เพียบเลยว่ะ ตายแล้วลงมาเข้ามีใครเข้าระยะละ500 เมตรไหมอะ โอเคครับผม ว้าวเรียบร้อยไปไอ้นี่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  ไม่โดนเลยแหม hitbox ต่ำเหลือเกินนะ นั่นไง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 หายตัวก่อนครับ โอ้โห โอ้ my gosh โอ้อ้าวอ้าวซวยเลย โอ้ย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  อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยเลือดหายเพียบเลยอะแต่ดีนะเวลาโดดแล้วมีเลือดทิพย์ว้า มีใครอยู่ตรงกลางไหมเราไม่มีเลยว่ะ เฮ้ยเราเข้าระยะมันเหรอเนี่ย นี่ไงนี่ไงสามเสาอยู่สามเสาอยู่ประคองประคองไว้ประคอง <laughs> เดี๋ยวเรารอไอเฟลบินขึ้นครับ เฮ้ยอะไรมาวะอะไรมาวะ800 เมตร เฮ้ยมันโดดเข้ามา ไม่ขึ้นเหมือนกันแหละไอเนี่ย เนี่ยมาแล้ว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 โอ้โหไม่ถึงเลย อะไรวะเนี่ย โดดโดดป่ะโดดป่ะ ไม่พอไม่พอ เฮ้ยใครสิทธิ์เข้ามาเพื่อน ทำไงอ่ะนายมีตาทิพย์ไหมอ่ะเราไม่มีว่ะ เนอเอาไปครับผม ลูชาดอนี่ไงนี่ไงแค่โดดทีเดียวก็วุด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 อุ้ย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  โอ้ยโดดก่อนครับ โอ้โห นาน โอ้โห โอ้โห ถือว่าเราเล่นแบบมีแบบแผน เราไม่ <laughs> ซ่าเกินไป ว้าวนั่นไงทำไมไม่เข้าระยะสักคนเลยวะเนี่ย ไม่โดนเลยสักอันเดียวอ่ะ เอาอีกเล่นแต่เราเว้ยเฮ้ย โอ้โห สลายโล่มั้งไหมเนี่ย โอ้ยติดอะไรวะ โอ้ย โอเคแต่สามเสาอยู่คือเราก็อย่าแบบพยายามเข้าไปเพื่ออะไรใช่ไหม อันแน่ <laughs> เกือบแล้วเราโดดอะไรวะเนี่ย โอเคมาโดดครับ ยานแม่ลงไป ปุ้งวู้วู้ นั่นไง โอเคครับเราแอบก่อนครับ โอ้ มาดิก็มาดิ โดดจ้า อือหือ โอ้ยอะไรกันเนี่ยแต่ละคนนะเฮ้ยเรามาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ย โดดก่อนครับ ปืดปืด โอเค perfect เลย นี่ครับผมสไตล์การเล่นเลเว่นนะเฮ้ยลูชาดอเข้ามาครับ ต้องโดนแหละ ดูปืนพี่มันกินเป็นเปอร์เซ็นต์วันน้อง เสร็จป่ะโอ้โหเพื่อนซ้ำมาอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว หรือว่าให้ต้องเราต้องจัดการเองวะ เรียบร้อยนี่ไงเราต้องมาจัดการเอง <laughs> ไอ้นี่มาแล้วครับมาแล้วครับ2 1เข้าระยะเข้าไม่เข้ามันรู้มันรู้โอเคเราเคลียร์กระสุนก่อนดีกว่า โอเคเฮ้ยเสาหายเหรอ โอ้ นั่นไง นั่นไง บักโจ๊กเหรอ เฮ้ยมันจะเข้ามาข้างล่างเว้ย ไอ้นี่ครับ เบอร์ซารีแอร์ครับผม ว้าว what บักโจ๊กครับ อือหือ นี่ไงนี่ไงเสร็จแล้วอุ้ยเรามาทำอะไรเรามาทำอะไร หายตัวก่อนโอ้โหรอดว่ะรอดว่ะ ว้าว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  ไอ้นั่นไงนั่นไง3โอเคครับผม แหมหงุดหงิดว่ะหงุดหงิดว่ะ ไม่มีใครเข้าด้วยนะ <laughs> ยังไงเราก็ได้เสาอยู่อ่ะเฮ้ยมีคนหายตัวมา สวยแล้วสวยแล้ว มันต้องหิวเลือดป่ะ โอเคครับไม่ถึงระยะทีอะ โดดครับ มาแล้วมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย เอาจริงดิ จะรอดเหรอ อ้าว reload ว่ะ ว้าวว้าวว้าว <laughs> โดดครับ ต้องกินเป็นเปอร์เซ็นต์จ้า โอ้โห โดนยกเลย โอเคครับ เจอแล้วเจอแล้วเอ้า โอ้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ไงนี่ไงโดดครับเอ้ยติดโอ้โห อย่างเซ็ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรรอใหม่ครับ โดดครับ นี่ไลโอถึกๆก็โอ้โหเดี๋ยวมันเด้งเด้งเลือดซะแล้วเราก็ต้องแอบสิจ๊ะ <laughs> อุ้ยเพื่อนเพื่อนไหวปะวะเพื่อนไหวปะวะเฮ้ยมีตาทิพย์ว่ะ เดี๋ยวนะไปช่วยเพื่อนก่อนครับเฮ้ยโจ๊กเหรอ นั่นไงนั่นไง เรียบร้อยไป โดดครับ เสร็จปะล่วงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแรปเตอร์เหรอ ก็ต้องโดนไปอีกคนนึงเฮ้ยเด้งเด้งเรียบร้อยครับโอ้ยรอด <laughs> นึกว่าจะไม่รอดเฮ้ย เพื่อนเราโคตรโหดเลยอ่ะ บุกไปไหนตอนไหนแล้วเนี่ย บ้าบอ เฮ้ยโจ๊กเหรอ ยันแม่ลงไปนู่นเลยครับ โดดอ้าว เสร็จโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอาแหมเลือดแต่ละตัวเหลือกระปิดกระป้อย ล็อกไว้ครับ ว้าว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 เฮ้ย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 แหมเลือดอยู่นิดนึงทำมาซ่า ไอ้นี่โจ๊กเลือดเต็มว่ะ โอเคครับผมโดดครับ นี่ไงโอ้โหอย่างตึง เอาเสาก่อนครับผม นี่แหละเอา beacon first beacon first เฮ้ย100 กว่าเมตรเหรอ โอเค ดีนะเรามีโล่ตลอดไง โดนแล้วก็มีโล่สบายใจ เรียบร้อยยานแม่ซ้ำครับ ปุงโอ้โหจะหมดอ่ะ เฮ้ย อินทราครับ อุ้ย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  โดดสิจ๊ะขยี้ซ้ำครับ อุ้ย มีตาทิพย์เหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โหแอบมันแอบว่ะเฮ้ย เฮ้ย สวยแล้วโอ้โหดีนะเลือดลดไปนิดนึง รอดรอดรอดครับ โอเคละแม่เพื่อนมาแล้วสบายใจแล้ว โอเค ว้าว นี่ไงนี่ไงนี่ไงงงดิงงดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินไปเปอร์เซ็นต์ครับกินไปเปอร์เซ็นต์ไม่ทันเลย กลับมาลงจอดแล้วครับผม โอ้โหเฮ้ยมันแรงจริงๆว่ะ น่ากลัวเลยน่ากลัวเลยคือก็ปืนมันแรงอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าเจ้าเรเวนครับผมกระโดดหายตัวได้เฮ้ยผมว่ามันเป็นการเอาตัวรอดที่ดีมากๆและพอเจ้าเรเวนได้โดรนโอโปตัวนี้มา ยิงโคตรดีอะเวลากระโดดเฮ้ยส่วนมากเวลามีตาทิพย์ใช่ไหมกระโดดเป็นเป้าลอยเรามีเลือดทิพย์เอาไว้รองรับ damage ได้อีก 80% และพอลงพื้นมาก็ได้โล่อีก 350,000 โคตรดีกับตัวนี้เลยนะว้าว ด้วยส่วนตัวผมว่าเจ้าเรเวนเนี่ยเหมาะกับปืน ARM LM เนี่ยมากๆเลยครับผมโคตรดีเลยจริงๆแต่ก็ติดนิดนึงครับผมถ้าเกิดพวกจ้องอยู่พวก sniper 800 เมตรใช้เกาเอยใช้ Regulator เอยถ้าเกิดใช้ Ravenger ใช่ไหมเปิดตาทิพย์ปุ๊บแม้ว่ามันจะมีเลือดทิพย์ก็อาจจะไม่เพียงพอก็ได้ เฮ้ยน่ากลัวมากๆเลยแล้วเพื่อนล่ะครับตอนนี้ยังใช้เรเวนอยู่หรือเปล่าเรเวนเนี่ยลูกรักที่เป็น tier 3ของผมเลยนะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอลเลย